นี่นะครับ Toyota Vigo อาการนะครับมีควันขาวนะครับ หลังจากติดเครื่อง นี่ครับ ไฟไม่โชว์นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ ออกหุยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูหลังจากแก้ไขเสร็จนะครับ แล้วก็จะบอกด้วยว่า ปัญหาเกิดจากอะไรนะครับ เรียบร้อยครับ Toyota Vigo แก้ควันขาว เสร็จพร้อมส่งครับ ล้างห้องเครื่องให้ แจ่มๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ แหวนหัวฉีดเลยครับ หลักๆ แหวนหัวฉีดรั่วนะครับ ทำให้น้ำมันเครื่องลงห้องเผาไหม้ครับ ในตอนเช้าเนี่ยที่เราสตาร์ทเครื่องนะมันจะมีควันขาว แต่พอเราขับเครื่องร้อนๆแล้วมันก็จะไม่มีนะครับ โอเคได้ทำการเปลี่ยน แหวนหัวฉีด 2ครับ เปลี่ยนปลายหัวฉีดพร้อมปลอกเลยนะครับ เพราะว่า ปลายหัวฉีดเดิมเนี่ยได้ผ่านการใช้งานมานาน ทำให้มัน สึกหรอครับ จ่ายน้ำมันไม่เท่ากันบ้างแต่ละหัวทำให้เครื่องสั่น ลูกค้าก็ให้จัดการ เปลี่ยนหัวฉีด พร้อม เซตค่าหัวฉีดนะครับ ให้จ่ายน้ำมันเท่าๆกันนะครับ ทุก4หัวนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนกรองโซล่าครับ แล้วก็มี ล้างถังน้ำมันด้วยครับ คันนี้คือไล่ระบบใหม่หมดเลยครับ ต่อมานะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าคันนี้น้ำมันเครื่องขาดมาเลยครับ น้ำมันเครื่อง ลงห้องเผาไหม้มาประมาณ เขาใช้มาประมาณเดือนหนึ่งครับ ทำให้น้ำมันเครื่องขาดนะครับ ก็ทำการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ โอเค เดี๋ยวเรามา สตาร์ท ชมกัน อันนี้ได้ทำการไล่ควัน ขับไล่ควันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเสร็จใหม่ๆก็จะมีควันคาท่อคาระบบไอเสียอยู่นะครับ มีน้ำมันคาบนหัวลูกสูบอยู่ก็ทำให้มีควัน แต่ทีนี้ คือไปขับไล่ควัน จน หายหมดแล้วนะครับ ควันตอนนี้ ทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับ ก่อนมาก็จะตามในคลิปอะครับ ควันจะไหลหุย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  โอเคครับ ส่งงานครับ ฝากติดตามคันต่อไปด้วยนะครับ